เมื่อวันที่ 2-3 กันยายน 2020 ที่ผ่านมา สภาพระกิตติคุณแห่งประเทศไทย TCMA ได้จัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2019 ครั้งที่ 73 ในหัวข้อ สานก่อต่อเติมเพิ่มพูนคริสตจักร ณ พระคริสตธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น โดยมีศิษยาภิบาล มิชชันนารี และตัวแทนจากองค์กรภายในสังกัดเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 202 คนโดยในภาคบ่ายมีการนำนมัสการโดยศาสนาจารย์นิพนธ์เหลืองเงิน ผู้อำนวยการพระคริสตธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เทศนาและทำพิธีมหาสนิท โดยศาสนาจารย์สงวนศักดิ์วรวัฒน์ ประธานสภาพระกิตติคุณแห่งประเทศไทย และมีการประชุมสมัชชานำโดยประธานและกรรมการสภาพระกิตติคุณแห่งประเทศไทย ในภาคค่ำมีพิธีสถาปนาครูศาสนาและอนุศาสนาจารย์มีผู้รับการสถาปนาทั้งหมด 28 ท่าน แบ่งเป็นครูศาสนา 14 ท่าน และอนุศาสนาจารย์ 14 ท่าน มีผู้มาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ทีมข่าว CGNTVThaiNews รายงาน